พระพุทธศาสนา มีคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมและเป็นไปตามเหตุผล ดังนั้นผู้มีปัญญา ติตองจึงเห็นจริงและมีศรัทธาเกิดขึ้นอย่างมั่นคง การส่งเสริมเผยแพร่พระศาสนากล่าวได้ว่า ควรจะเน้นที่การสร้างศรัทธา การสร้างศรัทธา เป็นข้อสำคัญ ศรัทธาความเชื่อนั้น กล่าวได้ว่ามีสองอย่าง ได้แก่ศรัทธาที่ มีผู้อื่นชักนำกับศรัทธาที่เกิดขึ้นในตนเอง ศรัทธาอย่างไหนก็ตาม อาจให้ผลได้ ทั้งทางดีและทางเสื่อม ขึ้นอยู่กับวิธีการ ที่สร้างขึ้น ถ้าสักแต่ว่าเชื่อ ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้ว ก็ไม่ได้ประโยชน์ จากศรัทธานั้น อาจเกิดโทษก็ได้ จำเป็นต้องใช้ปัญญา ความรู้เหตุรู้ผล พิจารณาวิเคราะห์ ให้เห็นถ่องแท้ก่อน ว่าเรื่องใด สิ่งใดมา จากความคิดที่ดี หรือ จากความคิดที่ชั่ว และปูศรัทธา ลงในแต่ส่วนที่เกิดจากความคิดที่ดี จึงจะได้ประโยชน์เต็มเปี่ยม